จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับในวรรณกรรมสามก๊กก็คือการต่อสู้ระหว่างฝ่ายของโจโฉ กับฝ่ายของง่อก๊กกางตังนะครับที่มีจิวยี่นั้นเป็นแม่ทัพใหญ่จิวยี่นั้นได้รับการสนับสนุนนะครับจากฝ่ายของเล่าปี่โดยการส่งให้ขงเบ้งมาทำการช่วยวางแผนออกความคิดพร้อมทั้งทำการโน้มน้าวนะครับให้ซุนกวนนั้นทำการเปลี่ยนใจนะครับมาต่อสู้กับโจโฉแทนที่จะสวามิภักดิ์ตามข้อเสนอแนะของขุนนางฝ่ายบุญมาบัดนี้ครับยกแรกได้ผ่านไปแล้วดังที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ใน EP ที่แล้วในยกแรกฝ่ายของโจโฉนั้นจะต้องถอยร่นไปครับแต่ว่าเป็นการลักษณะของการลองเชิงนะครับแบบยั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 บเป็นการลองเชิงเมื่อถอยไปแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าแทนที่จิวยี่จะดีใจครับดีใจได้แป๊บเดียวเท่านั้นปรากฏว่าธงประจำทัพของจิวยี่นั้นโค่นลงมานะโค่นลงมาใส่เรียกได้ว่าปาดหน้าของจิวยี่นะครับโดนแก้มเฉียดไปแต่จิวยี่ล้มพับไปแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดหัวใจเป็นยิ่งนักหลังจากนั้นครับบรรดาทหารทั้งหลายเห็นจิวยี่นั้นล้มลงไปแล้วหมดสติลงไปแล้วก็มาช่วยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจิวยี่นั้นอาการหนักมากนะครับดูลักษณะแล้วก็มีอาการทางกายไม่เท่าไหร่น่าจะเป็นไปได้ว่าเป็นอาการทางใจที่มีความหวาดวิตกกังวลหรืออะไรบางอย่างก็ไม่แน่ใจโลซกนั้นได้เข้ามาดูที่จิวยี่แล้วก็สังเกตดูว่าอาการของจิวยี่นั้นไม่สู้ดีนักบรรดานายทหารทั้งหลายเห็นว่าโมเมนตัมกำลังดีแต่ว่าจิวยี่มาป่วยมีปัญหาด้านสุขภาพซะอย่างนั้นแม่ทัพนายกองทหารหาญทั้งหลายของฝ่ายงอกกกนั้นเริ่มมีความสั่นคลอนทางความรู้สึกความเชื่อมั่นและความหวาดกลัวก็เข้ามาแทนที่ในหัวใจของบรรดาทหารหาญโลซกเห็นว่าต้องทำอะไรบางอย่างในสถานการณ์ในครั้งนี้ดังนั้นโลซกจึงได้เดินทางไปที่เรือที่อาจารย์ขงเบ้งนะครับอาจารย์ฮกหลงได้พักอยู่เนี่ยก็ไปพูดคุยกับอาจารย์ขงเบ้งอาจารย์ฮกหลงว่าท่านอาจารย์มาบัดนี้ท่านจิวยี่นั้นล้มป่วยไปเสียแล้วท่านอาจารย์ขงเบ้งมีความคิดเห็นว่าอย่างไรขงเบ้งนั้นหัวเราะครับหัวเราะใส่โลซกครับแล้วก็บอกโลซกว่านี่ท่านโลซกข้าว่าข้ารู้นะว่าท่านจิวยี่นั้นป่วยเป็นโรคอะไรขอข้าไปดูสักหน่อยจะได้หรือไม่โลซกบอกไปยังขงเบ้งว่าท่านอาจารย์ฮกหลงย่อมเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่แท้ถ้าท่านอาจารย์เสียสละเวลาไปดูท่านจิวยี่สักหน่อยข้าก็จะสบายใจหลังจากนั้นครับโลซกก็ได้พาให้ขงเบ้งนั้นเดินทางไปที่เรือบัญชาการรบของแม่ทัพใหญ่จิวยี่โดยโลซกนั้นได้เดินเข้าไปในกระโจมในเรือเพื่อไปเข้าพบจิวยี่ซึ่งพอจะมีสติอยู่บ้างจิวยี่นั้นค่อยๆตื่นแต่ว่าตาก็คงจะริบหรี่พอสมควรด้วยหัวใจหรือว่าร่างกายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาไม่สบายมากเลยทีเดียวโลซกถามไปยังจิวยี่ว่าท่านแม่ทัพใหญ่จิวยี่มาบัดนี้ท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งได้เดินทางมาแล้วอยากจะขอให้ท่านจิวยี่อนุญาตให้ท่านอาจารย์ขงเบ้งซึ่งท่านอาจารย์ขงเบ้งได้กล่าวอ้างว่าท่านอาจารย์ขงเบ้งนั้นสามารถที่จะดูได้ว่าท่านจิวยี่เป็นโรคอะไรกันแน่จิวยี่คิดในใจเอาละลองดูก็ได้ดูซิว่าขงเบ้งจะมาไม้ไหนจิวยี่จึงได้อนุญาตนะครับให้โลซกไปเชิญท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งให้เข้ามาทำการพูดคุยแล้วก็มาดูอาการของจิวยี่ในกระโจมในเรือบัญชาการรบแห่งนั้นเมื่อโลซกไปตามให้ขงเบ้งเข้ามาในกระโจมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขงเบ้งรุดพรวดเข้ามาพูดกับจิวยี่ว่าท่านจิวยี่เป็นอย่างไรบ้างอาการเป็นอย่างไรบ้างจิวยี่พอเห็นขงเบ้งก็ได้พูดไปยังขงเบ้งว่าเป็นปกติธรรมดาของมนุษย์เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ไปได้ขงเบ้ง ได้พูดสวนไปยังจิวยี่เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความในว่าขงเบ้งอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างโดยขงเบ้งนั้นได้พูดไปยังจิวยี่แล้วครับว่าสิ่งที่ท่านจิวยี่พูดมานั้นถูกต้องอย่างแน่แท้เช่นเดียวกับธรรมชาติก็เช่นกันมีการผันแปรเปลี่ยนไปอย่างที่คาดการได้ยากยิ่งนักโอ้โหเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับจิวยี่พูดถึงมนุษย์ก็คือมนุษย์นั้นก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วยในขณะที่ขงเบ้งนั้นพูดถึงธรรมชาติว่าตัวของธรรมชาติเองนี่ก็ผันแปรเปลี่ยนไปคาดการได้ยากยิ่งนักสิ่งนี้ครับไปกระตุ้นของความคิดของจิวยี่เป็นยิ่งนักจิวยี่หันไปมองหน้าขงเบ้งอย่างเขม็งซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังต่อไปแล้วครับว่าทำไมจิวยี่จึงเกิดอาการเซอร์ไพรส์ในลักษณะนี้ขงเบ้งพูดไปยังจิวยี่ต่อไปอีกแล้วครับว่าท่านจิวยี่ข้ารู้ว่าตอนนี้ท่านป่วยเป็นโรคอะไรและวิธีการรักษาให้ท่านหายนั้นสามารถทำได้อย่างไรจิวยี่บอกว่าข้าป่วยเป็นอะไรท่านขงเบ้งข้าจะต้องรักษาอย่างไรถึงจะหายขงเบ้งหันมองซ้ายมองขวาบอกจิวยี่ว่าท่านจิวยี่เรื่องนี้ขอเราคุยกันตามลำพังจะได้หรือไม่ล่ะท่านจิวยี่จิวยี่บอกได้อย่างแน่แท้ว่าแล้วครับจิวยี่ก็ได้พูดไปยังทหารทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนั้นบอกว่าทหารทั้งหลายออกไปก่อนข้าขอหารือเป็นการส่วนตัวกับท่านอาจารย์ฮกหลงเดี๋ยวนี้ทหารก็ออกไปครับก็เหลือเพียงแค่จิวยี่ครับที่นอนราบอยู่บนเตียงเนี่ยนะฮะในเรือเนี่ยนะฮะแล้วก็ขงเบ้งที่นั่งอยู่ข้างๆแล้วก็กำลังพูดคุยกระซิบกระซาบกันว่าตกลงแล้วเนี่ยจิวยี่เป็นโรคอะไรกันแน่ขงเบ้งก็กระทำการวินิจฉัยแล้วครับบอกกับจิวยี่ว่าจริงๆแล้วอาการทางกายของท่านไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเล็กน้อยมากแต่สิ่งที่ท่านจิวยี่เป็นเช่นนี้เกิดขึ้นจากอาการทางใจจิวยี่หันไปถามขงเบ้งครับว่าท่านขงเบ้งทำไมพูดเช่นนั้นอาการทางใจอะไรขงเบ้งบอกว่านี่ท่านจิวยี่วิธีการรักษาอาการทางใจของท่านเนี่ยแล้วก็ทางกายในเวลาเดียวกันเนี่ยมันง่ายนิดเดียวท่านทำใจเย็นๆหายใจเข้าออกลึกๆทำใจให้สงบทำจิตใจให้สบายอีกไม่นานโรคของท่านหายเป็นปลิดทิ้งแน่นอนจิวยี่ครับเริ่มสังเกตเห็นอากัปกิริยาของขงเบ้งที่มีความมั่นใจอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับแล้วจิวยี่ก็กังวลแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับขงเบ้งนั้นรู้ใจว่าจิวยี่เป็นอะไรท่านผู้ชมครับบอกงี้นิดนึงฮะว่าสิ่งที่จิวยี่เป็นเนี่ยไม่ได้เป็นโรคทางกายหรอกครับเสาเนี่ยมันก็มาปาดโดนหน้าของจิวยี่จิวยี่นั้นอยู่บนเรือนะฮะนึกภาพตามนะครับหันหน้านะฮะไปทางด้านทิศเหนือปรากฏว่าลมเหนือมาเนี่ยนะฮะมาตีเอาลำธงเนี่ยนะฮะเข้ามาที่กระแทกที่บริเวณแก้มนะฮะของจิวยี่นะฮะแล้วจิวยี่ก็ตกใจสลบไปจริงๆแล้วจิวยี่ก็รู้ตัวแล้วครับว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะฮะขงเบ้งครับก็เลยบอกกับจิวยี่ว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านจิวยี่ข้าจะขอใช้หมึกกับพู่กันเพื่อเขียนวิธีการรักษาอาการของท่านได้จิวยี่ก็อนุญาตครับขงเบ้งก็บอกว่าเอาทหารอยู่ข้างนอกรู้นะว่าแอบฟังอยู่อะไปหยิบหมึกกับพู่กันมาสิก็ปรากฏว่าทหารข้างนอกครับก็ไปหยิบหมึกกับพู่กันมาให้ขงเบ้งจริงๆด้วยแล้วครับไม่รู้แอบฟังอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะไหนบอกว่าไม่มีใครแอบฟังได้ก็ปรากฏว่าละครับขงเบ้งก็ทำการเขียนตัวอักษรนะฮะบนกระดาษเพื่อส่งให้จิวยี่อ่านนะฮะจะได้ไม่มีใครได้ยินในสิ่งที่ขงเบ้งพูดผมก็จะสรุปใจความนะครับว่าในกระดาษแผ่นนั้นขงเบ้งเขียนอะไรให้จิวยี่อ่านซึ่งเมื่อจิวยี่อ่านแล้วเนี่ยถึงขนาดตาลุกโพลนสีหน้าเลือดนี่พุ่งขึ้นมาเลยนะครับเรียกได้ว่าสีหน้ามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งสุขภาพแข็งแรงขึ้นมาโดยบัดดลอีกครั้งขงเบ้งได้เขียนลงไปในกระดาษนั้นนะฮะหรือว่าจะเป็นไม้ไผ่เลยก็ตามที่เป็นอุปกรณ์นั่นนะเขียนโดยมีใจความสำคัญว่าในการปราบโจโฉในครานี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้ไฟ ตอนนี้คนก็พร้อมแล้วแผนก็พร้อมแล้วไฟก็พร้อมแล้วขาดอย่างเดียวคือลมอาคเนย์หรือว่าลมตะวันออกโอ้โหเท่านั้นละครับจิวยี่ครับแทบจะลุกขึ้นมาเลยนะครับจากป่วยๆอยู่แทบจะลุกพรวดขึ้นมาแล้วครับโอ้โหนี่ขงเบ้งรู้ใจจิวยี่ถึงขนาดนี้เชียวหรือว่าตอนนี้สิ่งที่จิวยี่กังวลนั้นก็คือลมเพราะว่าถึงแม้จะมีไฟนึกภาพตามไปนะฮะท่านผู้ชมครับทหารนะฮะของโจโฉนั้นอยู่ทางด้านตอนเหนือนะฮะตะวันตกเฉียงเหนือทหารฝ่ายจิวยี่อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ลมเนี่ยเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือเรียกว่าถ้าเอาไฟเผาเนี่ยนะลมมันจะตีกลับนะฮะแล้วไฟมันก็จะเข้าหน้านะเข้าทางฝั่งของจิวยี่ดังนั้นสิ่งที่จิวยี่ต้องการตอนนี้คือลมที่ช่วยตามลมของไฟนะฮะหมายความว่าถ้าเป็นลมอาคเนย์หรือลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดไปเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยนะฮะทำให้ไฟนั้นไปครอกใส่ฝ่ายของโจโฉแต่ตอนนี้มันไม่ได้ไงครับเพราะว่าองค์ประกอบไม่ครบคนพร้อมเชื้อเพลิงพร้อมไฟพร้อมแต่ขาดลมที่จะพัดให้ไฟไปเผาทางนู้นไม่งั้นก็เผาฝ่ายตัวเองขงเบ้งเริ่มพูดต่อไปจิวยี่บอกว่าท่านอาจารย์ฮกหลงมีแผนการอะไรแม้ว่าในใจของจิวยี่จะมีความกังวลว่าขงเบ้งนั้นมีความเฉลียวฉลาดเกินกว่าตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวแต่ก็อยากจะรู้แหละครับว่าในการเอาชนะโจโฉนั้นจะต้องทำอย่างไรจิวยี่ถามว่าท่านอาจารย์มีวิธีการหรือไม่จะทำอย่างไรในการนี้ดีขงเบ้งครับได้ทำการบอกไปยังจิวยี่ว่าท่านจิวยี่ในอดีตการนั้นข้าเคยมีโอกาสที่จะได้ร่ำเรียนวิชาเวทมนต์คาถาอะไรบางอย่างสามารถที่จะเรียกให้ธรรมชาตินั้นมีการผันแปรได้สามารถที่จะสั่งการให้ลมนั้นพัดไปในทิศทางใดก็ได้และวิธีการที่ข้าขงเบ้งอยากจะบอกกับท่านจิวยี่ก็คือข้าขอให้ท่านเนี่ยช่วยทำการตั้งแท่นบูชาที่เขาลำปินสันแท่นบูชานี้เรียกว่าแท่นเจ็ดดาราบูชาธรรมชาติแท่นนี้จะต้องมีความสูงอย่างน้อย3ชั้นชั้นละ3ฉือรวมกันทั้งหมดเป็น9ฉือแล้วข้าขงเบ้งจะแต่งตัวเป็นเต้าหยินนักพรตแล้วขึ้นไปทำการร่ายพิธีลมอาคเนย์3วันพอไหมท่านจิวยี่จิวยี่บอกวันเดียวก็พอแล้วไม่ต้องถึง3วันขงเบ้งบอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวข้าจัดให้3วันเลยทีเดียวแต่พิธีนี้ข้าขอจัดในวันที่20เดือน11แล้วลมจะมีทั้ง3วัน20 21 22พฤศจิกาจิวยี่ดีเช่นนั้นครับโอ้โหนี่ท่านอาจารย์ขงเบ้งช่วยเลยรีบสั่งทหารครับบอกว่าให้ไปทำการตั้งแท่นพิธีขงเบ้งบอกเดี๋ยวก่อนท่านจิวยี่จิวยี่บอกก็อะไรแล้วก็พูดมาให้หมดขงเบ้งบอกขอทหารจำนวน20นายทำการถือธงโดยรอบทำการคุ้มกันอารักขาแล้วก็คอยทำการคุ้มกันแล้วคอยรับฟังคำสั่งจากข้าจิวยี่บอกว่าไม่มีปัญหาว่าแล้วครับจิวยี่ก็เรียกทหารข้างนอกบอกทหารเข้ามานี่ทหารก็เข้ามาครับพอเข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับจิวยี่ให้ทหาร500บอกสั่งให้ทหาร500ไปทำการตั้งแท่นพิธีเอาตามที่ท่านอาจารย์ขงเบ้งดีไซน์ออกแบบมาเลยเอาให้เป๊ะเชียวนะทหารบอกไม่มีปัญหาโอ้โหจิวยี่เท่านั้นแหละครับสบายใจขึ้นนะครับสีหน้าอาการป่วยเนี่ยแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปแล้วครับจนกระทั่งถึงวันที่20 เดือน 11 แท่นบูชา7ดาราก็พร้อมแล้วความสูง3ชั้น9ฉือโดยรวมขงเบ้งทำการแต่งตัวเป็นเต้าหยินนักพรตเดินทางไปโดยมีทหารฝ่ายของจิวยี่นั้นถือธงตามที่ขงเบ้งตั้งพิธีเอาไว้โดยรอบหลังจากนั้นครับขงเบ้งก็ขึ้นไปบนข้างบนแล้วครับก็คงจะประมาณว่าโอ้ ม อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับบางทีผมก็อยากจะพูดเล่นอะไรบ้างนะฮะคราวนี้เนี่ยพอขึ้นไปทำการร่ายพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยลมมันก็ยังไม่มาครับฝ่ายจิวยี่ก็บอกว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนหน้านี้นะฮะก็สั่งให้เทียเภาสั่งให้อุยกายนะฮะอุยกายก็เตรียมเรือนะฮะที่เรียกได้ว่าทำทีว่าจะไปสวามิภักดิ์ในวันนั้นกับโจโฉแต่ว่าในลำเรือเนี่ยเต็มนะครับไปด้วยดินปืนนะฮะเต็มไปด้วย อาวุธนะฮะหรือว่าเชื้อไฟอะไรต่างๆมากมายน้ำมันปลาอะไรราดไปเต็มหมดนะแล้วจิวยี่นั้นก็ไปบอกให้ทหารนั้นไปบอกกับซุนกวนให้เตรียมกองทัพเรือระยะห่างประมาณ83ลี้เพื่อเข้าทำการโจมตีพร้อมกันที่กองทัพของโจโฉเนี่ยนะปรากฏว่าลมไม่มาสักทีครับเลยลมบอดจอยเลยครับจิวยี่เอ๊ขงเบ้งนี่โม้เปล่านะทำไมลมไม่มาสักทีปรากฏว่ารอไปรอมาจนกระทั่งถึงตี 3ของคืนนั้นครับลมมาเริ่มนะฮะพัดมาที่ธงแต่ลมเนี่ยมันมาแล้วครับมันมาท้ามาข้างหลังแล้วครับธงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าลู่ไปเลยครับลู่ไปทางโจโฉครับเอาแล้วขงเบ้งนี่อัศจรรย์ยิ่งนักจิวยี่ดีใจยิ่งนักทหารโห่ร้องโอ้ยบราโวบราโวพร้อมแล้วที่ทำการบุกครับแต่ว่าจิวยี่ก็มีความกังวลใจอย่างมากว่าขงเบ้งนี่อัศจรรย์เหลือเกินเอาไว้ไม่ได้ซะแล้วก็เลยรีบสั่งให้ทหารเนี่ยนะครับในขณะที่เตรียมความพร้อมว่าจะบุกไปทางโจโฉเนี่ยก็สั่งให้ทหารเนี่ยจำนวนหนึ่งแบ่งเป็น2กองกองละ100นายกองหนึ่งเดินทางทางเรืออีกกองหนึ่งเดินทางทางบกให้บุกไปทำการสังหารจับขงเบ้งได้ให้ทำการสังหารให้ลาโลกณจุดนั้นเลยแล้วจะมีรางวัลมีความดีความชอบโอ้โหเท่านั้นทหารก็รับทราบแล้วก็ไปเลยทีเดียวละครับปรากฏว่าพอไปถึงครับโอ้โหทั้งทางบกทางน้ำไปกันหมดเลยครับไปถึงแท่นบูชาทหารบอกนี่คนที่ถือธงอยู่ขงเบ้งอยู่ไหนโอ้โหมาแล้วครับงานเข้าขงเบ้งแล้วครับขงเบ้งจะอยู่รอดหรือไม่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรทหารจิวยี่จะจับตัวและสังหารขงเบ้งจนลาโลกไปแบบไม่สมัครใจได้หรือไม่โปรดติดตามใน EP ต่อไปในการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกับผมอาจารย์มิกในรายการสามก๊กพอดแคสต์แต่สำหรับพวกเราในตอนนี้ครับมาคุยกันต่อในช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับกงคุยใช้ระยะเวลาไม่นานมากจากนี้แต่จะมาอธิบายไขปริศนาให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าขงเบ้งนั้นจะมีเวทมนต์คาถาที่สามารถที่จะสั่งการให้ธรรมชาตินั้นผันแปรไปในทางที่ตัวเองต้องการได้แต่จริงๆแล้วขงเบ้งไม่มีหรอกครับเขามีเพียงแค่ความรู้ที่เขาทำการศึกษามาว่าลมอาคเนนั้นจะเกิดขึ้นใน3วันนั้นครับก็คือวันที่20 21 22 เดือน 11 ของปีนั้นเป็นช่วงที่น่าแปลกประหลาดใจครับแต่เป็นข้อยกเว้นในเรื่องของทางสถิติหรือว่าในเรื่องของข้อมูลที่ขงเบ้งได้มาเพราะว่าในช่วงฤดูหนาวนั้นก็ไม่น่าจะมีลมอาคเนมาแต่มันเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นข้อยกเว้นเกิดขึ้นอย่างเรียกได้ว่าน่าประหลาดใจแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วขงเบ้งก็ทำเป็นแต่งตัวร่ายพิธีแต่เขาไม่ได้มีเวทมนต์คาถาแต่อย่างใดสุดท้ายตอนนี้สิ่งที่ขงเบ้งได้ช่วยจิวยี่นั้นจะมีภัยมาสู่ตัวของขงเบ้งหรือไม่ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมนะครับใน EP ต่อไปในการวิเคราะห์กับรายการสามก๊กพอดแคสต์กับผมอาจารย์มิกซ์สำหรับในวันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าดูแลสุขภาพกันด้วยขอบคุณพี่น้องชาวไทยขอบคุณพี่น้องชาวสปป.ลาวและพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่รับชมอยู่ในทุกประเทศทั่วโลกไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้รู้ว่าผมมีความปรารถนาดีกับท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ